ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็สิไปตามแนวทางของน้องทัพนะคะ น้องทัพเพิ่นเคยบอกเลขปีที่แล้วนะคะ เพิ่นบอกว่าอยากรวยซื้อเอานะคะหาสามหางเดียวผลปรากฏว่าเลขออกหาสามล่างตรงๆนะคะ ผ่านไปเป็นปีนะคะแล้วเพิ่นก็เพิ่งจะมาบอกงวดนี้นะคะ แม่น้องระดาไปส่งขนมนะคะ เพิ่นบอกเลขสองตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปฟังไปชมน้ำกันเลยค่ะ
ว่าบ่คิดว่าเราเสียนั่น
คุณน่ะ เพิ่นกวนอันนั้นด้วยเพิ่นน่ะ
เอ้ยบ่
<laughs> ประจุมจะคือฟันแม่นแท้
อ้า
ประจุมกำลังมากเพิ่นงวดนั้นเพิ่นฝันว่ายายต่อยตายยายต่อยตายอีหลีออกอายุ ประจุมฝันอีหลีติ
ฝันว่า
ฝันว่าแม่ยายตายอีหลีติ
เอ
เอา
ยายเห็นตาก็อีอยู่ออกไปบอกข่อยฮอดทง เออไปกับป้า
เอา
ในฝัน
ไปกับป้าไปกับป้าเอาหมดแล้วหันไปบ่30ข่อยซื้อ
สรุปว่า บ่ได้ มามันออกแล้วส
ไปกับพ่อ
รุปว่าเพิ่นอายุเท่าใดบัดนี้แม่ยายเพิ่นตายแต่เก่าประจุมฝันว่าผู้ใดตาย
ไอ้ 87
บัดนี้เพิ่มปีนึงบ่
เออเพิ่มปีนึงเป็น88
เพิ่นเกิดพ.ศ. เท่าใด
479 2479อ่านตะพานเขา
เราสิเขียนไว้เพราะว่าป้าจุ๋มเพิ่นเป็นคนฝันแม่นฝันว่าผู้ใดตายแล้วมักจะออกอายุ
เอาเลขกัน360
เช้าไปส่งขนมบ่
ไปครับ
ขายเหมิดบ่
เบิร์ดครับ
คนน้อยไปนำอยู่บ่
บางมือก็ไปบางมือก็บ่ไปครับ
<laughs> เพิ่นเพิ่นนั่งอยู่
มือนะก็ไปแต่เช้าเนาะยายจะป้อนตะป้อนไปนำนะ
ไปใส่กับไปน้ำดอก
ตื่นเช้า
อันบ่จะมองแง่ๆเพิ่นนั่งไปเพิ่นบ่สนใจเพิ่นนั่งตะปอดตะปอดไป
เอาไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว คันได้นางรถแล้วยิ้มเป้ย
เออนั่งบ่ได้สนใจผู้ใดดอก
ๆมวนคักมักก็ไม่ได้ไปนี่ โอ้ยอย่าขี่ซาเล้งเหรอ
งวดว่าหันน้องระดาบอกเลข20เนาะเลขออก
ออก 30
30 บอก19กับ20ได้ออก30บ่มีผู้ใดถือกันบ่ค่ะ
บอจ้ะได้แต่ชูอีดากมัน เอา
เพิ่นอยากได้หยังนอน
งวดนั้นซื้อ
โอ้ป้าเอาไปขี่รถไปขี่รถป้าเอาไปไหนแป๊บหนึ่งป้า
งวดนั้นซื้อ20 40 30ว้าวไป
เอาป้ารอไปก่อนแป๊บหนึ่งอ๋อ
อาสิถามเลขน้องทับนะคะน้องทับเพิ่นบอกเลข
ไปกับป้าไป
แม่น้องระดาไปส่งของเจอน้องทับย่นบ่ค่ะ
อันปกติก็บ่ค่อยพ่อพวกเราจ้ะแต่ว่าไปเมื่อเช้านี่ไปพ่อเพิ่น
เพิ่นวางไว้
ไปเพิ่นก็แลนแล้วแม่ขอเงินแหน่ดูแล้ว
<laughs> ผ่านไปปีนึงยังขอเงินคือเก่า
แม่ครับขอเงินหน่อยครับขอเงินซื้อนมหน่อยครับเนาะข่อยก็เลยเอาอันเงินให้ เอาเงินให้แล้ววันนี้อัน ก็แนมนาก็บ่เท่าก็บ่ได้ถามอิหยังนะก็บ่ได้สนใจมาแต่เว้านำเพิ่นอยู่ เพิ่นก็นั่งกินขนมอยู่ บัดนี้อันคนที่อันอยู่ในร้านน่ะเพิ่นก็เลยว่าอันเอาคือบ่บอกเลขเพิ่นแน่ล่ะ มีแต่ว่าขอบคุณครับขอบคุณครับแต่ว่าคือบ่บอกเลขเพิ่นตัวนะ
จ้า
เพิ่นก็เลยมาแม่เอาเลขอยู่บ่เอาเลยวะ ก็เลยว่าบอกว่าเราได้สิซื้อแล้วความคิดได้เจ้าของก็ได้
อ๋อเว้า
มาเดี๋ยว 81 81มันวะ เพิ่นเลยขอขึ้นรถน้ำคอยบัดนี้ ขอขึ้นรถมันลงหน้าโรงเรียน บัดที่ลงมาตบไหลเฮานะแม่เอาเงินมาให้ข่อยเด้อเจ้าอย่าลืมข่อยเด้อมันวะ
คือบ่บอกแน่ว่าคันเลขถือแล้วได้แท้
ข่อยเลยว่าเอาคือว่าคือปีกูถือแท้หาเช้าแล้ว
ปีนั้นเพิ่นก็ว่าเอาเงินมาให้เด้อเนาะ
อย่าลืมข่อยเด้อแม่เห็นว่า
เพิ่นว่าอันอยากรวยซื้อเอาเนาะ
คนใด
งวดนั้น
น้องทับ
น้องทับบ้านเขาหมโหไหมคะ งวดปีที่แล้วนี่ครบรอบปีของเพิ่นได้ปีที่แล้วเพิ่นบอกหาสามหางเดียวเรียกออกหาสามล่างตรงๆเนาะ ปีนี้81บ่
81เพิ่นว่า
เอาเงินมาให้เด้อ
อย่าลืมเด้อลงมาสิลงรถแล้วตบไหล่เฮาเลยรูปไหล่เฮาอย่าลืมเด้อแม่เด้อเนาะ เอาเงินมาให้ข่อย
เพิ่นบ่บอกว่าเป็นบนหรือเป็น
บ่บอกบนเรื่องอะจ้ะเฮาก็บ่อยากไปถามหลายหัวเดี๋ยวเขาพูดถึงเนี่ยคำของเพิ่นจะให้ก็เพิ่นให้เองอะนะ
ย่านเคลื่อนเนาะ
ก็เลยมาเศร้ามาก็เลยโอ้ว่าสิเศร้าซื้อเลขกันนะว่าคิด
สิอดซื้อบ่ได้กันย้อนบอกหางเดียว
เนี่ยหางเดียวนี่แหละ
81ว่าติ
ปีที่แล้วเพิ่นบอก53ก็ออก53ล่างบัดงวดถัดมาเพิ่นบอก093เลขออก94เนาะแต้มเดียวของเพิ่นน่ะถ้าจำบ่ผิด
ไปหัวมาก็บ่ค่อยพ่อเพิ่นดอกพ่อแน่บ่พ่อแน่ไหมจ๊ะ แต่มื้อเช้าสิไปเพิ่นไปจ่าเอแม่เพิ่น ก็แล่นแล้วเลยเห็นเฮาก็แล่นเลยตั้งนานมาขอเงินแน่ขอเงินแน่ ให้5 บาท 10 บาทก็เอานะขอให้ได้ขอให้ได้
เพิ่นขอเงินก็เลยถาม
คอยบ่ถามแต่ว่าคนนั้นเพิ่นมีแต่ขอบคุณ
จ้า
เพิ่นว่าขอบคุณเด้อแม่แหละแต่ว่าคนที่อยู่ในหันเพิ่นเลยว่า โอ้ยจะเปลี่ยนแต่คำขอบคุณบอกเลขซะเขาจะวางสิ
จ้าอ๋อเปลี่ยนเป็นบอกเลข
เพิ่นก็แบบเพิ่นก็ตอบแบบบ่คิดเลยเด้81เด้อแม่81เด้อ แล้วก็แม่ขอขึ้นรถน้ำแนวเนาะสิไปลงหน้าโรงเรียน ข่อยก็ให้เพิ่นขึ้นรถแล้วเพิ่นก็โลกบัดสิลงเพิ่นเลยมาตบไหล่เฮานะ แม่แม่อย่าลืมข่อยเด้อเพิ่นว่า
คันเถิกเนาะ
อย่าลืมข่อยเด้อเอาเงินมาให้ข่อยเด้อเพิ่นว่า
ผู้ใหญ่ปานใดล่ะนั่นน่ะ
เพิ่น
สิอยู่ปอได้แล้วบ่
ป2ป3เนาะน้องทับ
บ้านนี่แหละจ้ะ
สรุปว่าเพิ่นบอกหางเดียวคือ
หางเดียว
81นะคะ
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วน้องทับเพิ่นบอก53หางเดียวนะคะ อยากรวยซื้อเอา53นะคะ เลขออก53ล่างตรงๆนะคะ ครบรอบปีแล้วเด้อพี่น้องปีนี้บอก81นะคะ
ลองเบิ่งเนาะ
ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะหางเดียวนะคะ แม่น้องระดาว่าสิหยุดซื้อก็สิได้ซื้อต่อ
ว่าสิหยุดซื้อแล้วว่ะ
งวดที่แล้วมันบอกก็บอกกันเด้
บ่บอกหน้าเลยเด้จ้ะ
บ่ค่อยเห็นเพิ่นดิ บ่บอกโดน
เห็นก็บ่บอกสิแม่มาขอเงินแล้วก็แล้ว
ปีที่แล้วคือมีแนวภาพเพิ่นเว้านี่เนาะอยากรวยซื้อ
อยากว่าซื้อเอาเด้อแม่นะสิแม่ทั้งที่เฮาก็บ่รู้จักกันมาแต่ปีก่อนนะ
ปีที่แล้วบ่ได้ลึง
บ่รู้ข่อยบ่รู้จักเลย เอาไปโหลด ไปโหลดจ้ะ
บอกแล้วอีหยัง
ไปโหลดจ้ะ
อ่ะแล้วป้าจุ้มฝันว่าเพิ่นตายแล้วเพิ่นตายอีหลี
นี่เด้ใต้เลยแต่เพิ่นกำลังนี่จัดของมาจ้ะนี่
ตายเลยเด้อายุเท่าไหร่ลืมเบิ่ง
เพิ่นบอกว่า87เพิ่มอีกปีนึงเลยเป็น88
เพิ่นฟันนำบัดนี้ เพิ่นฟันหวานพวกอีอิวกับอันยายอันกับแม่เพิ่นไปบอกอยู่หน้าหวานยายเถอะยายอยู่บ้านใต้เด้อ
เพิ่นซื้อวางได้ก็ยายที่เพิ่นตายนี่
ยายปัดยายปัดยาปัด
เพราะว่าป้าจุ๋มเพิ่นฝันว่าตอนนั้นฝันว่ายายต้อยตาย ยายต้อยอายุ60ปีเกิดพ.ศ. 06เนาะเลขออก906บัดฮอดมือเลขออกยายต้อยตายจริงๆนะคะบัดนี้เพิ่นฝันมื้อใดฝันว่าแม่ยายปัดตาย
ก็ตายเลย พันมือสองมือเลยไหมจ๊ะ
อ๋อ
วันนี้มาเมื่อนี้ผัดว่าเสียถูก
ฝันได้สองมื้อเสียอีหลี
นี่ก็เรากำลังจัดของนี่กลางตรงกลางติ่น แต่ว่างวด05นะเพิ่นก็บอกเลยว่าเพิ่นสิตายนะ
อืม
เพิ่นเขียนใส่มือ ลูกเพิ่นก็ถือ แต่ก็เจ้าก็ถือบ่หลายดอก
เออที่ว่าเขียนใส่มือให้ลูกเพิ่นแต่ว่านี่เพิ่นตายอายุเพิ่น
แม่นคนละ10 ละ20 บาท
ถ้า ก็สิ87 88แม่นบ่เขาเจ้าต้องเพิ่มให้ปีนึงเพิ่มข้างลง
7 88 อยากให้เพิ่มเป็นนั่น88บ่
ว่าหันประจุมบอกอยู่เด้อเนาะพศหยังเกาะพศ24หยังเกาะนะว่าหันนะ
อีหยังว่าเพิ่นเว้าอยู่
2474
94บ่74บ่ประมาณนี้แหละจ้ะก็จำบ่ได้นะ
24อิหยังนี่ล่ะเว้าอยู่ว่าหันน่ะ เอาแต่อายุนี่ล่ะ
นี่ในออมสินก็บอก20งวดที่แล้วก็จะนำบักลาย
บ่
เออนี่ก็ซื้อ20 เหมือนกันมันออก 30
โอ้ย คนซื้อบักลายหนึ่งนะออมสินน่ะก็ได้อ๋อ
น้องระดาก็บอก 19 20เนาะ
อืม
บัดเขาเจ้าเขียนใส่ให้มัน4มันก็ยังไป420แต่เฮาบ่ได้จด 30นี่อัน
เออ พี่บอกหอม
ยายอ้อนะ
พี่บอก
อืม
ยาอ้อนี่แม่ยาอ้อข่อยนี่
หอมคน
อืม
เพิ่นว่าโอ้ยอันข่อยอุ้มอีอ้วนไปมานี่เอานี่มานี่ข่อยอุ้มอีอ้วนไปเพิ่นละโอ้ยอ้วนเอ้ยยาคือถูกคือยากแต่บ่มีเงินเพิ่นว่า
อย่าเฝ้า นะคะสรุปว่าน้องทับบอกนะคะน้องทับบอก
มานี่ลูกมา
หางเดียวคือ81นะคะแต่ว่าป้าจุ๋มเพิ่นฝันนะคะฝันว่ายายปัดตายฝันได้สองมือยายปัดตายจริงๆตายมื้อนี้นะคะ
กินไหมนี่ มานี่มาลูกมามากินเร็วๆมานี่มากินเค้กเร็ว
ป้าจุ๋มเพิ่นมักจะฝันว่าผู้ใดตายแล้วมักจะตายแล้วก็อายุก็มักจะออกนะคะอายุเพิ่น87ปีเพิ่มให้ปีนึงเป็น88นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ